เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะ
That's one serious bit of work.
ครับขอต้อนรับเข้าสู่เกม Metro Last Light นะครับอ่า
But I can help. I have friends, and they have friends who can relay everything you tell me to your guys from the Order.
ก็ กลับมาต่อกัน อีกครั้งนะครับ หลังจาก part ที่แล้วนะครับ เรา ก็ได้หนีพวก เอ่อ
So,
พวก
now you must return home to Polis?
ไอ <laughs> ลืมชื่อว่ะ พวกพวก
Well,
Red Light ฮะไปแล้วนะครับ
there's no direct route.
เรา ก็ได้มาโผล่ที่เอ่อ
Everything's cordoned off here.
อุโมงค์แห่งหนึ่งครับ
I believe the Order has an outpost nearby,
ซึ่ง ชายคนนี้ก็
on the surface, the church in the marshes.
รอต้อนรับเราอยู่ฮะตอนแรกก็กะจะยิงเราแล้ว
Try that place.
แหมเห็นเราเป็นคนนะ
You can get word to your people. They might meet you there.
คือผู้ชายคนนี้เขารู้จัก เรานะ เพราะว่า
As for me, I started life anew.
เอ่อ
Left
ภาคแรกเนี่ย เราก็เป็นวีรบุรุษ
But
ที่คอยกำราบ Dark One มาแล้วฮะ
looking for traitors and spies,
เขาก็เลยชื่นชอบผลงาน ของเราฮะ
sending people to camps, or just shooting them.
แล้วตอนนี้ เขาก็จะช่วยเรา ให้หนีออกไปจากที่นี่ ครับ
All because of the coming war.
อุ้ยลงรถ
People are fleeing from Kuznetsky Most, and they're all red line.
อ๋อไม่ใช่ลงรถ เป็นรถที่ผู้ชายคนนี้เขาสร้างขึ้นนะ
Did you see the armored train the Reds are building?
รู้สึกว่าผู้ชายคนนี้จะเป็น
We built something too,
ช่างเหล็ก ช่างตีเหล็กหรือเปล่า
with the stuff the refugees bring.
ไม่แน่ใจฮะ
Here, take a look.
<laughs> อืม มีอะไรจะให้ดู เออ อือหือ
And this baby,
ชอบผ้า มากอะทำ
the boys even gave her a name.
สมจริง ดี นี่รถครับ
Can't help but fall in love with her.
อืม เป็นรถที่เขา สร้างขึ้นเองครับ
She did a swell job running refugees. But hell,
อ่า
can't save everyone.
อ่าก็คือจะให้รถคันนี้นะครับ
So, take it.
ให้ กับเราอะให้เราหนีออกไปจาก
We have people in Venice too. When you get there,
ดินแดนแห่งนี้นะครับ
find Woodpecker.
ได้ครับ
Tell him where you left off.
ว่าแต่มันขับยังไงอะขึ้นได้ไหมเนี่ย
Climb aboard.
โอเค ขึ้นแล้ว ไอ้ยะอือหือ อืม
All right, start the engine.
อ่า เปิดเครื่อง อ่า กด spacebar เปิดเครื่องครับ
We're still tinkering with her,
ปกติมันจะมีบอกให้เรา
so the controls aren't perfect.
นะ ว่ามันต้องกดตัว อะไรทำอะไร
But the lights are first class.
แต่นี่คือ
No need to fear the spider bots around her.
<laughs> เราต้อง กดดูเองอะ โอเค
And there's a lot of those in the far tunnels.
อ่า กด ดับเบิลยู เป็นการ เดินหน้าครับ
You should go! It's a long way!
อ่า ขอบคุณมากครับที่ให้รถ อืม เป็นคนดีเหลือเกินครับ โอเค แล้วก็ไปตามทางเลยครับ เราสามารถ อ่า เล็งปืนได้ด้วย เฮ้ย ข้างทางมันมีของ ลองแวะแป๊บหนึ่งนะครับ อืม ขอแวะแป๊บหนึ่ง อยากดู เป็นพวกอยากรู้อยากเห็น โอ้ ห้องน้ำ อือหือ เปิดไฟ อ๋อ เดินเตะก็ไม่ได้ เล่นเอาสลอนเลย กระสุนเต็ม <laughs> กระสุนลูกซอง โอเค เต็มแล้ว กระสุนปืนกลก็เต็มแล้วครับ โอเคครับ ไปต่อเลยครับ ถือว่ามาเอาเงินเล่นๆนะ มาเช็คของ เปิดไฟสิ อ๋อ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เปิดไฟ เปิดไฟ เออ เปิดไฟ กด กดชิปก็เร่งความเร็วได้ครับ ตรงนี้มีทางเข้าไปอีกแล้ว โอเค เช็คให้ทั่วครับ เฮ้ย ทำไมไฟมันกระพริบเมื่อกี้ อ่า จะเล่น จะเล่นตูซะแล้ว อ่า มีหน้ากากด้วย เก็บเครื่องกรองอากาศ หน้ากากเราเก็บใหม่ไม่ได้นะ แสดงว่าหน้ากากที่เรามีดีอยู่แล้วนะครับ ดูง่ายๆ เฮ้ย แมงมุม แมงมุมขยุ้มหลังคา อือหือ เอาแล้วครับ บุกมาในรังมันซะงั้น รีบไปครับ รีบไป รีบไป ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว อย่านะ มาเปล่า มาเปล่า อย่านะ อย่านะ เฮ้ย มีศพ เสียวเนี่ย เราโดนตีทีสองทีก็ตายแล้วนะครับ เฮ้ย วิ่ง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 โอเค โอ้ยได้ยินเสียงมาแต่ไกล เกือบไปแล้ว ตอนนี้เราอยู่ในแสงแล้วครับ ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วครับ อย่าเข้ามานะ มันจะเข้ามาไหมเนี่ย เสียวมันเข้ามาแล้วเกินครับ โอเค ก่อนอื่นเราปั่นไฟก่อนครับ แงบแงบเนี่ย ชอบที่ปั่นไฟมันเหลือเกิน โอเค เรียบร้อย อ่า ตอนนี้เราเปิดไฟหมดแล้วครับ ไม่ต้องกลัวแล้ว โอ้ย โอ้โห ไอ้นี่มาแบบ ไปไป ตายซะ ตายซะ โอเค เยี่ยมยอด อ่า เก็บของครับ ระหว่างนี้ก็เดินเก็บของตามศพฮะ คือความจริงเราจะไม่เข้ามาก็ได้ครับ แต่สำหรับใครที่แบบว่ากระสุนน้อยอะไรเงี้ยก็สามารถเข้ามาเก็บของได้ครับ เป็นทางเลือกของเขาฮะ ก็มาสำรวจให้ดูนะ ตรงนี้มี med kit ซึ่งผมเก็บไม่ได้ครับ อ้าว เก็บอะไรได้วะ <laughs> แต่ไม่ได้เก็บ med kit เก็บ med kit ไม่ได้ แสดงว่าเลือดผมเต็มครับ สุขภาพดีฮะ คนรักษาสุขภาพก็แบบนี้นะครับ โอเค ไป เดี๋ยวมันจะมีอีกหลายประตูเลยที่อยู่ข้างหน้า อ่า เราเร่งความเร็วครับ จะได้ไปเร็วๆหน่อย อืม แบนๆ ตรงนี้ระบบไฟเหมือนเสียนะ อืม มีอะไรกันไหม อ่า แมงมุมเต็มทางเลย อืม แมงมุมโคตรเยอะเลย ตรงนี้มีทางเข้าไปครับ แต่ผมไม่เข้าไปละ ขี้เกียจเก็บ เรารีบไปกันดีกว่าครับ คือถ้าเราไม่ยิงกระสุนเราก็ไม่เสีย คิดง่ายๆ <laughs> เราไม่คิดจะยิงมันอยู่แล้ว โอเค มีประตูใหญ่ขวางทางอยู่ ไม่มีระบบไฟฟ้า ต้องเปิดระบบไฟฟ้าใช่ไหม เช็คแป๊บ อ้าว เปิดได้เฉย อ๋อ เปิดไม่ได้ครับ แสดงว่าไม่มีระบบไฟฟ้า เอาเปิดอีกทำไมเล่า โอเค งานหยาบสำหรับเราครับ <laughs> เดี๋ยวชาร์จไฟแป๊บ โอ้โห เกือบนั่นละ เราดูจากแสงไฟก็ได้นะ ง่ายๆว่ามันหรี่หรือว่าอะไรหรือยัง เราเช็คเผาใยแมงมุม อือหือ ภาพนี้อีกแล้ว อ่า เก็บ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  อ่า จุดไฟครับ ตรงนี้ต้อง โอ้โห โอ้ย ลังใหญ่ ลังใหญ่ น่าไง โอ้โห โอ้โห ออกไป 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 ไม่ยุ่ง ไม่ยุ่ง ไป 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 ชิว ไป ชิว ไป ไป โอ้โห ลงมาแล้ว อุ้ย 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 เดี๋ยว เดี๋ยว กลับก่อน กลับก่อน ให้มาทางเดียว ให้มาทางเดียว เดี๋ยว เร็ววุฒแป๊บ อืม เดินซ้ายหรือขวาเป็นระเบิดไฟวะ ผมคิดว่าทางขวาน่าจะเป็นระเบิดไฟนะ ลองขว้างดู โอเค ทางขวาเป็นระเบิดไฟนะ เฮ้ย ไป อย่ามายุ่ง แนะ ยังอีก ไฟเราก็เริ่มดีลงเรื่อยๆนะ ถ้าเราไม่รีบไปเราก็เสียเปรียบนะครับ ตรงนั้นวิ่งแล้วครับ วิ่งแล้ว อย่าตามมานะ ยังจะตามมาอีก มันติดใยแมงมุมมันก็จะหยุดวิ่งทันทีเลยนะครับ เฮ้ย ห้องไฟ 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 เจอห้องไฟแล้ว โอเค ใยแมงมุมเพียบเลย เปิด อืม เยี่ยมยอด เปิดไฟ เปิดไฟ โอเค พลังงานกลับมาแล้ว ศพแป๊บ ค้นศพ โอเค ไม่มีอะไรแล้ว มาไหมเนี่ย นั่นไง มันอยู่บน โอ้โห ไปแล้ว ไปแล้ว วิ่งดิ วิ่ง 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 ทำไมไม่วิ่งโอ้ย มันติดใยแมงมุมนิดเดียวมันก็ไม่วิ่งเลยครับ เราต้องกดวิ่งอีกทีหนึ่ง โอ้ย รอดมาได้ เกือบนึกว่าจะโดนตีซะแล้ว โห เมื่อกี้ <laughs> ลุ้นแบบตัวโกงเลย ไปไปไป ออกไปจากที่นี่กันดีกว่า ไปครับ อ้าว เฮ้ย มันหายใจผิดปกติ ต้องใส่หน้ากาก อืม เอ่อ รู้สึกว่าทางตรงจะไปได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองดูครับ เอาลองไปทางซ้ายดูก่อนแล้วกัน ทางตรงมันปิดอยู่ เฮ้ย อือหือ มียักษ์มาด้วย เดี๋ยวนะ อ่ะ นาฬิการถแสดงว่าในนี้ไม่มีออกซิเจนหายใจนะ ต้องรีบเช็คแล้วก็รีบไปอย่างเร็วเลย อย่างเร็วเลยนะครับ รู้สึกเหมือนว่าถ้าเราชนไม้ทางฝั่งขวา เราจะได้มาเก็บของตรงนู้นนะครับ ก็แล้วแต่ละกันนะ เราต้องรีบไปละ เราไม่เก็บของละ รู้สึกว่าออกซิเจนมันก็จะหมดลงเรื่อยๆนะครับ เราต้องรีบไปดีกว่าครับ โอเค เราสามารถกดเดินแล้วก็ เอ่อ หันปืนไปข้างหลังก็ได้ครับ มีของให้เก็บฝั่งนี้ด้วย แต่เราไม่เอาอะ โอ้ ขวางทางครับ เราต้องดันมันไปเรื่อยๆ และในขณะเดียวกันมันก็จะมาต้วยเรานะครับ นั่นไงครับ แม่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ว อย่านะ อย่า อย่า บอกว่า อย่า อย่า เติมกระสุน เติมกระสุน หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค มา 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 ตั้งสติ ตั้งสติ ยิงทีละนัดพอ เกาะยิง มันเกาะเรายิงอะ คิดง่ายๆ เกาะยิง เกาะ เกาะ เกาะยิง เติมกระสุน เติมกระสุน โอเค โอเค ถ้าลูกซองหมดก็ต้องใช้ปืนกลกาดแล้วครับ โอเค ใช้อย่างประหยัด ใช้อย่างประหยัด ใช้หน้ากากแป๊บ <laughs> ยังจะมีลมมาใช้หน้ากากอีก ระหว่างทางเราแวะได้นะครับ เอาพวกเครื่องกรองอากาศ แต่ถ้าไม่กลัวว่ามันจะมาซัดเราก็แล้วแต่ครับ ผมว่าเรารีบดัน อย่า อย่า อุ๊ย ไม่ตาย ทำไมไม่ตายวะ ไปเติมเร็ว เติมเร็ว เติมเร็ว สองนัด สองนัด อืม ยิงอัดหน้า ยิงอัดหน้า มา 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 เกาะตรงนี้ใช่ไหม เกาะตรงนี้ใช่ไหม รู้ เติมกระสุน เติมกระสุน เติม โอเค ลูกซองเก็บมาเยอะแล้ว ใช้ซะบ้าง มา มา มาอีกไหม มาอีกไหม หืม เดี๋ยวแม่งมาแล้ว มาแล้วเหรอ มาแล้วเหรอ โอ้โห แม่งบัก <laughs> มันดิ้นแบบว่า ดิ้นแบบอิสระเลยนะ มา ยิงที่หน้า เราเล็งกึ่งกลางไว้ครับ มา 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 ได้ไม่เสียเวลา อุ้ย โห ดีนะเมื่อกี้ รีโหลดกระสุน อืม หนึ่งนัด เฮ้ย ทำไมมันติด เฮ้ย สุดยังเนี่ย อ๋อ สุดทางแล้วครับ สุดทางแล้ว โอเค สุดทางแล้วครับ แต่เราไปทางนู้นไม่ได้ครับ เราต้องไปทางแดงๆอะ โอเค เดี๋ยวนะ ตรงนี้มีประตูไหม คือเราจะย้อนกลับไปเก็บก็ได้นะครับ แต่ไม่เอาอะเสียเวลา ใครที่ชิลก็ย้อนกลับไปเก็บดูก็ได้นะครับ ผมจะรีบไป เอาแล้วครับ เร่งเร็วๆ อือหือ เร็วกว่านี้ อือหือ เอาแล้ว โอ้โห ทางยาวด้วย โอ้ย หยุดไม่ได้ อือหือ เกาะเร็ว เกาะไว้ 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 อือหือ ดิ้นออก อืม ซะงั้น